เสียงเพลงเสียงเพลงเด้อ ได้
สวัสดีครับ ครัวบ่าวชาญ บ้านเมืองเตยครับ พบกันอีกเช่นเคย จักมื้อแล้วบ่ได้ลง YouTube เชฟโต้งเฮ็ดหยังกิน
แกงไก่ใส่ฟัก
นี่บ่
แม่น
ใส่ฟัก นี่ครับ ผัก ไก่สุกแล้วเหรอพี่น้อง สวยแน่จังหน่อยมื้อนี้ คุณมาซ่าพร้อม ได้เปิดเบิ่งก่อนนะ ดาบโต้ง อ๋อ เรียบร้อย ไก่ลงหม้อแล้วหาสุกครับพี่น้อง วัตถุดิบเฮา
เสียงก็เบาๆ
สีฮ้อนๆ แน่หน่อย ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แดดเจิดจ้ามาก โอ้ย บักฟัก มีฮอดในตัวนี้
นั่นนะ
กรุบๆ บ่ แซ่บหม่องในมันนี่บ่ โอ้
แม่น้อยก็
หยัง
แซ่บหม่องในมัน
บักฟักคือบักน้ำวะ บักฟักมันบ่
บักฟัก บักฟัก บักน้ำเป็นลูกบ่แม่นบ่ เป็นลูกคือจั่งบักน้ำเต้าถึงบ่แม่น
คือกันนั่นล่ะ
คือกันเด้อ บักน้ำบ่คือกันนะ
บักน้ำกับบักน้ำเต้าเดียวกันบ่
ว่าสิแม่น อันเดียว อันเดียวกันได้ที่
เอาโคกนี่ไว้เฮ็ดหยังเนาะ เก็บ แค่ละบ่โคก เก็บ เก็บ เกะกะ โอ้ รีวิววัตถุดิบ เครื่องปรุง
ที่ซ้ำนี่
นี่แหละ น้ำปลา คนแบกกุ้ง ซอสฝาเขียว น้ำตาล โอ้ น้ำตาลอีกแล้ว อันนี้รสดี
นัว
ผงนัวครับพี่น้อง ผงนัว ผงนัว รสดี น้ำตาล เชฟโต้งขาดน้ำตาลบ่ได้อีหลีนะ เดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เบาหวาน
<coughs> ฉายาเชฟเบาหวานเนาะ เบาหวานเปียกเขาอยู่ฉายา บ่มักบ่เดี๋ยวนี้ คือสิบ่มักเดี๋ยวนี้
บ่ทันเป็น
เบิ่งอิหยังหั่น โอ้ เบิ่งคอมเมนต์ผู้สาว หากดไลค์รูปผู้สาวเชฟโต้ง อิหยังครับพี่น้อง
มีหยังมากมาย
แต่สุกง่ายมาเลยเชฟโต้ง เอาไปเบิ่งผลผลิตเท่าดีกว่าไหม ได้แล้วมะเขือเทศอู้พี่น้อง ใครได้กินแล้วเด้อนี่มะเขือเทศ สุกแล้วสุกแล้ว ว่า ต้นผักสวนครัวบ่มีหยังบ่มีผักหยังเลยมีแต่มะเขือเทศต้นเดียว <laughs> มีทั้งนี้ก็มีพี่น้องอู้ นี่น้อง มะเขือเทศ มันบ่พอปุ๋ยเนาะหน่วยมันเลย แค่แกนเฮ็ดคอลอน ทั้งนี้ก็เป็น กระชายเด้อนี่พี่น้องกระชาย
อาหารบ่มี
นี่ว่าต้นมะม่วงพี่น้องเอ้ย เชฟโต้งว่าปลูกไว้ซุปใบมันใบมะม่วงเพิ่นว่า นี่ขนาด
คนป่า
ใบม่วงให้อ้ายกินเด้อมื้อหลังนี่
ซุปใบบักม่วงมะเขือเทศพี่น้อง มุมเขียวมุมสีเขียวนี่ซ้ำนี่แหละ นอกนั้นก็บ่มีหยัง ไว้
เอาใบขี้เกียจมาสุกให้อ้ายกิน
ไว้มาทางนี้ก็มีฮอดต้นมะขามไว้ใส่ต้มไก่ บรรยากาศพี่น้อง แดดแดด สี5 โมงเกือบเที่ยงแล้วล่ะ โอ้แดดคักมื้อนี้ นี่แต่งานบ่ค่อยหลายปานใด ท้องฟ้าอีหลีสีฟ้า ฟ้าคักฟ้าเนี่ย ไปพี่น้องกลับไปหม้องเก่า หม้องเฮ็ดกับข้าวพุ่นล่ะ ยังได้เสียบโต้งคืนแล้วบ่ เปิดเบิ่งก่อนน่ะ สิหิวไหนจักหน่อยล่ะเด้ มันคือฮ้อนซ่าแท้โอ้บ่ทันใจวัยรุ่นเลยว่ะ
ปรุงเลยบ่ฮึ ปรุงเลยเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าสิได้ถิ่มตัวนี้ซ้ำทางมันสิเปื่อยอีก
เอาก็ปรุงตัว
สิจัดจานเลยเนาะ
ปรุงก็ปรุงตัว สิบ่สุกเด้สิบ่สุกง่าย
เดี๋ยวปรุงที่จัดกัน
มันสิหดลงในตับเฮามีตับนำบ่
นี่ ข้างใน ไก่ไร้
ปรุง
กระดูก
เอาชิ้นเล็กๆหน่อยจักหน่อย ใส่ฟักเข้าไปมันจังบ่จืด
เสียวหนาก็หมู่บ้านอยู่
ก็พอดีแล้วเมื่อวานนี่สิมันหนากว่าอีกอยู่ เอา
โอ้มันฮ้อน
ปรุงแล้วก็เอาฟักลงเลย ปรุงแบบบ่ต้องซิมเพราะพี่น้องกะเอาเพราะว่าไก่มันทันได้สุกอยู่มันเข้าแล้วนั่น คือบ่สุกง่าย
นี่เดี๋ยว
น้ำตาล
นี่เดี๋ยวสิมาเลยบัดงาน
มันสิบ่ได้เซามีแฮงเด้พี่น้อง
ขนมตอนนี้ดี
มันเพิ่มแป้งตัว เพิ่มแป้ง50ตัว เพิ่มปริมาณแป้งพี่น้องเอ้ยขนมตอนใหญ่ขายดี ขายดีก็ ว่าแหละวัตถุดิบก็ เปลืองได้จังไงตอนใหญ่ มันกำไรหาย คนเสียบตรงคนแล้วก็ฝากลงเลย บ่ได้กินง่ายเด้อเฮา
อยู่ร้านเราเขาได้รับอันนั้นนำบ่ฮึ
รับหยัง
อันคนละครึ่งแหม
รับเบิดทุกอย่าง สัตว์ถุงสแกน
บ่
มันต้องเฮ็ดรับซุร้านเด้ซุมื้อนี้เขาเจ้ารับซุอย่างซุร้าน ว่ามันสิได้เงินนำสแกนนี่แหละ บ่ได้สิเอาเงินสดมาซื้อแฮ่ง แนวนี้ มันโควิดเข้าแล้วนี่แฮ่งบ่มีการมีงานท่าแต่เงินนี่แหละครับพี่น้อง เราชนะนี่เงินคนละครึ่งเนี่ยคนละครึ่ง วันที่1พู้นเด้อพี่น้องเอ้ยกรกฎาคมดูดคือเก่าบ่
สูง
นี่เด้ ออกแล้วมันสิดูด มันกระทะเปียกบ่
โอ้โฮ
น่าจะก้นเปียกมันไม่ก้นเปียกมันดูดอยู่แล้ว กระทะก็อยากดูดพี่น้องเอ้ย มันใส่สิก้น
สงสัยอยากได้ตึอันสงสัยอยากได้หม้อใหม่
กระทะเปียก เชฟตรงก็ซื้อทีละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีกแล้ว
ใส่หนีก่อนใส่หนีไปก่อน
ใส่นี่มัน
อ๋อตีนนี่มันดับจ่อยเด้อ
ครับส่งแค่บาทมื้อนี้
ดับตรงตีนนี่ดับจ่อยอยู่ครับพี่น้องซื้อคอมเพิ่นโน้ตบุ๊ก
40คือเก่า
มีหยังโน้ตบุ๊กเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
เอ้ยช่วงนี้มีประโยชน์แล้วช่วงนี้
ซื้อมา เฮ็ดหยังล่ะนี่
โอ้ยแชทกับผู้สาว
เบิ่งหนัง
เบิ่งหนัง
คุยโทรศัพท์
โอ้คุยกับผู้สาวสาวใดสาวจ่อ
โอ้ย นั่นน่ะ
โอ้ แจ๋วแจ๋ว หมู่ฮักเพื่อนรัก แต่รักเพื่อนเนี่ยเจ็บตัวมา ยามเพื่อนรักของเจ็บตัว
เอานี่
ไปรวดหมดกระเป๋านั่น
เออ
โอ้โห
เอามามันก็พอก็แล้วตัวมัน เป็นเรื่อง
น้อง น้องดู
150 4มื้อ
น้องดูแลไปโหลดกระเป๋าอ่ะ
3มื้อคือเก่าหั้นล่ะเพราะว่าหากเพิ่นนำ
นับไปอีก3 มื้อ
อืม
โอ้นับไปอีกครับ
สองมื้อแล้วเนาะมื้อนี้เดี๋ยวมื้อหนึง
อืม
อันนี้ก็อีก9 บาทก็มาหาดี
ให้น้องไปโหลดจังได๋ก็น้องเจ้าของเด้อน้องเด้อสิไปทำเมีย
เฮ้ยน้องจะขวางไงแฮงคัก
โตดีว่ะ
ตัวดีเลยล่ะนี่
คันแม่นเป็นน้องพี่น้องกันนี่ญาติแม่น
ขากันยินแอกแล้วฟาดตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
คือ โอ้ยมันจะคันหยัง มันไตงมๆอยู่หาขัว โอ้เป็นไงเฮ็ดตรง
ไปแล้วไปแล้ว
หล่น
แล้วเป็นจังเทื่อ เห็นตักใส่แต่ดนแล้วฟัก
มันจะใส่น้ำน้อยๆก่อนตัวขั้นแรกแต่ว่ามันฟาดในน้ำมันก็สิออก
เมื่อมันเทเต็มคุกเลยเหรอน้ำเต็มคุกเลยเหรอมันเทอะไร
อีก ตะล่นตะบัน
ใส่ฟักกับกระถาจะเข้าได้พี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วล่ะใกล้จะกินแล้วล่ะผักสุกก็ได้กินแล้วพี่น้องกระถาจะเข้า ต่อพี่น้องสุกแล้ว
ใช่ครับ
สุกแล้วสุกแล้ว เฮ้ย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 ไง
โอ้ยมือไปสุนเขียวโอ้
แค่ส่วนน้ำน้อยๆป่ะ อ๋อ กล้าจับซ้ำเท่บ่
บ่บ่บ่
ซ้ำคว่ำเลยเหรอ
บ่ได้กินแล้ว
หม้อดูดพี่น้องเอ้ย
สงสัยบ่ได้เช็ดดากมัน
เลือดดากมันแห้งๆเนาะก่อนสิเอาใส่ตู้มัน
มันแห้งอยู่แล้วดิเย็น มันแห้งอยู่จังได๋ก็มันกระโดดอยู่แล้ว
เป็นหยังเนาะ ปกติมันบ่ดูดนะมันเป็นหยังวะหม้อมันใช้งานหลายบ่
เราต่อ สายดินบ่เอาไปเสียบดินพู้นบ่
เสียบดินเด้ ซิมเบิ่งน้ำอยู่เทียบโตน้ำมันอยู่ในหั้น
ชิมก่อน
ให้ซิมอยู่ในหั้นเด้อบ่แม่นให้ซิมเทิงเขาจะเหี่ยอีกเด้ นี่แหละ
ดีละ
เฮ็ดให้มันสินัวๆไปโลด
ถ้าลองชิมอันนี้ดู
เฮ้ย กูบอกเลยมาสดน้ำอยู่ที่มึงต่างออกมา
อืม
ฮะ
พอดีละ
ไหนมาที่
เอาเลย
เอาบ่
มึงดูพอดีมึงนี่
เอาผักลง
เอาเจอเอาซ่อนหน่อยนะตั้งให้หมอโลดนั่น
บอกเลยสอดตายแล้วเว้ย
เอาหูอยู่บ่เย็น
หูเลยเว้ยเห็นอยู่
เอาเหรอ
เรื่อง
สมมุติว่าจับผักซื่อ
เอาถิ่มลงจังซี่เลยพี่น้องโอ้กล้องก็บ่เห็น หมุนเลยลงหมุนแล้ว
โอ้
สะ
เลยลงหมุนแล้วโอ้
เอาว่า
ไม่ค่อยรวยก็ได้เดี๋ยวมันจับปาดจะปาดวันนี้
พี่น้องเอ้ยมันสิดูด
มาไหมทีมทีม
โอ้ยคอยโรยบ่ได้มันสิดูด เฮ็
มือ
ดกับข้าวแบบโหดเห็นว่าเขาเฮ็ดกับข้าว
อันบักเบลิเวอร์อ่อนบักหยังอัน
เฮ็ดกับข้าวแบบโหด
เป็นหยังอีกนั่นน่ะเปล่าสดลาย
เหี้ยตะไคร้
อย่างนี้ทั้งนี้หมู่บ้านนี่ได้นะ
พอปิด
เอาพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้แล้วเว้ยเมนูเฮาก็ แกงไก่ใส่ฟักครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
เอ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะครับช่องครัวบ่าวชาญบ้านเมืองเตยครับ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ